ที่ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานเทศบาลตำบลหนองปลาไหล นายวุฒิศักดิ์ สิงหเดโช นายอำเภอบางละมุงได้เป็นประธาน หาข้อแก้ไขจากประชาชนร้องเรียน ตำบลหนองปลาไหลกรณีเรือนจำพิเศษ pattaya ระบายน้ำทิ้งออกสู่ที่สาธารณะ เป็นเหตุให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตข้างเคียงได้รับผลกระทบจากกลิ่นเน่าเหม็น โดยเฉพาะช่วงเวลาฝนตกหนัก น้ำดังกล่าวไหลรวมกับน้ำธรรมชาติลงสู่สาธารณประโยชน์ พัดพาทรายเข้าทับถมเส้นทางสาธารณประโยชน์คณะผู้บริหาร สมาชิก หัวหน้าส่วนราชการ โดยมีนายภิญโญหอมกลั่น นายกเทศมนตรีตำบลหนองปลาไหล ได้หารือประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างพร้อมเพรียงกัน ปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นมานานกว่า แปด ปีแล้ว แต่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ทางเรือนจำพิเศษ pattaya อ้างว่าขาดงบประมาณเนื่องจากมีผู้ต้องขังเพิ่มตลอด บ่อบำบัดน้ำเสียที่เคยทำไว้ขาดประสิทธิภาพ บำบัดน้ำเสียได้ไม่ดีพอ และไม่มีพื้นที่ขยายเขตบ่อบำบัดน้ำเสีย ต้องเสนอของงบประมาณไปยังกรมราชทัณฑ์ ขณะนี้รอการอนุมัติ ซึ่งยังไม่ทราบว่าจะได้หรือไม่ ขอให้ทางผู้บัญชาการเรือนจำประชุมอีกครั้งในสัปดาห์หน้า เพื่อที่จะหาทีมงานในการลงพื้นที่ดูแล และหาแนวทางแก้ไข พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ นายยศพงษ์ลินทองกำนันตำบลหนองปลาไหลผู้ใหญ่บ้าน ผู้แทนผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษ pattaya ซึ่งจะได้เข้าร่วมประชุมกันในครั้งต่อไป
ของเอกชนไม่พบว่ามันเป็น มันเป็นลำรางสาธารณะนะครับมันเป็นป่าที่เป็นเอกชนมาจนมากระทบที่หมู่บ้านหน้าหมู่บ้านงามเจริญนะครับจุดนี้ นะครับซึ่งจุดนี้จะ ทำให้ประชาชนที่ใช้เส้นทางสัญจรเขาได้รับผลกระทบครับบางทีรถที่ไปสำรวจตอนแรกก็คือมีรถติดลมรถล้มก็มีนะครับมอเตอร์ไซค์จะไปยากที่สุด นะครับตรงจุดนี้นะครับจะได้ผลกระทบเป็นจุดที่สองนะครับนี่สภาพน้ำที่ เขาเรียกนะครับปัจจุบันนะครับทุกวันมันจะเป็นประมาณนี้นะครับมีน้ำขัง น้ำขังอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือสภาพตอนที่หลังจากฝนตกนะครับ โซนนี้ยกเว้นตรงที่เป็นป่าทึบๆเนี่ยนะครับยังยังไม่ได้อุทิศนะครับแต่เท่าที่รู้มา แต่บรรจบกับตรงนี้ครับตรงงานรีไซเคิลซึ่งตรงนี้มี มีห้วยมีครับข้ามมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งข้างโรงงานซักรีดนะครับ
ก่อนก่อนเนี่ย คือการ บำบัดถึงแม้มันจะล้นไปเนี่ยอย่างน้อย
มาตลอดหลายปีนะ หลายปี ซึ่งผมก็มองว่า
แต่ด้วยเหตุผลใดผมก็ไม่นะครับไม่มั่นใจนะครับว่า
ครับจริงๆก็เห็นด้วยที่ มีการ
อาจจะข้อมูลเชิงลึกอาจจะไม่เยอะ แต่ว่าก็คือได้รับร้องเรียนจากชาวบ้าน
แก้ปัญหาอีกนะครับพอมันไปเดือดร้อนเนี่ยมันข้ามถนนนะครับถนนสายบ้านหมู่บ้านชายวัดนะครับ ได้นำเรียนไปว่าก็ช่วยกันแก้ปัญหาอยู่